พอคนไข้มาที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับ ทีนี้คนไข้ก็จะต้องมาที่โรงแรม
Hospitel ในปัจจุบันในสภาวะที่มันวิกฤตระดับนี้แล้วจำเป็นมากๆค่ะ
คำว่า Home Isolation มันไม่ใช่พูดถึงการกักตัวที่บ้านเฉยๆ
คนไข้ที่ไปอยู่ตรงนั้นบางทีเป็นชุมชนแออัด ค่อนข้างอันตรายต้องฝ่าดงเข้าไปเพื่อจะนำยาไปให้
ทางเวชศาสตร์ครอบครัวเนี่ยได้รับมอบหมายให้ดูแลบางกอกเซ็นเตอร์โฮสพิทอลซึ่งเป็น hospitel แห่งแรกของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการดูแลคนไข้กลุ่มที่อาการไม่หนักมากค่ะ ก็คือเป็นกลุ่มสีเขียวจนถึงสีเหลืองอ่อนค่ะ
ในระหว่างที่เขาอยู่ที่โรงแรมนะครับ ก็จะมีเป็นไลน์กรุ๊ปประจำชั้นเพื่อที่จะคุยกับพี่พยาบาลส่งพวกวัดไข้วัดออกซิเจนปลายนิ้วแล้วก็สิ่งต่างๆในแต่ละวัน
ในช่วงแรกครับการทำงานของ Hospital ของเราก็เป็นไปได้อย่างแบบคล่องแคล่วแล้วก็สบายใจ แต่พอสถานการณ์มันแย่ลงคนป่วยเยอะขึ้นก็เป็นธรรมดาที่คนที่มีอาการหนักครับจะเยอะขึ้นเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องดูแลผู้ป่วยที่มีอาการหนักจากที่สีเขียวก็เป็นสีเหลืองอ่อนเหลืองเข้มมีคนไข้ที่มีโรคประจำตัวจำนวนมาก
ในคนไข้หลายรายคือเกือบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เริ่มที่จะต้องได้รับยาต้านไวรัส ต้องมีการติดตามเอ็กซเรย์ คนไข้แย่ลงเนี่ยเราสามารถที่จะส่งต่อกลับมาที่โรงพยาบาลได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
จากเริ่มแรกมันเริ่มที่ว่า Hospital บางกอกเซ็นเตอร์คนไข้ล้นค่ะ โรงพยาบาลก็เลยมองว่าน่าจะต้องมี Hospital อีกที่หนึ่ง ในขณะเดียวกันทางกลุ่มงานการพยาบาลเฉพาะทางผ่าตัดเนี่ยต้องผ่าตัดลดลง ทีมเราก็เลยได้รับมอบหมายให้ไปดูโนโวเทล
ในช่องทางของการติดต่อสื่อสารเนี่ยระหว่างแพทย์ พยาบาล แล้วก็ตัวผู้ป่วย เราจะใช้เป็นระบบ ไลน์ Official Account เป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารที่ง่ายแล้วก็สามารถที่จะส่งข่าวสารได้อย่างครอบคลุมครบทุกคน เรายังนำแพลตฟอร์มที่ชื่อว่ากินอยู่ดี มาบันทึกข้อมูลแล้วก็อาการของผู้ป่วย ซึ่งผู้ป่วยเนี่ยสามารถที่จะทำได้เอง ข้อดีของระบบตรงนี้ก็คือมันตอบโจทย์กับการที่เรามีคนไข้จำนวนมากอยู่ในความดูแล หากคนไข้คนไหนมีปัญหาในเรื่องของอาการที่ผิดปกติไป หรือว่าสัญญาณชีพที่เปลี่ยนแปลงไป เช่น ระดับออกซิเจนในเลือดต่ำผิดปกติ หรือมีอาการเหนื่อยมากขึ้น ระบบเนี่ยจะช่วยเราในการ alert ทำให้ทีมเนี่ยสามารถที่จะประเมินคนไข้ได้อย่างรวดเร็ว ตรงนี้ครับมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะดูแลไม่ให้คนไข้ของเราเนี่ยมีอาการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมาก ร่วมกันวางแผนกับทีมแพทย์ทีมพยาบาลทีม ไอ ดี ที่โรงพยาบาลจุฬาในการที่เราจะส่งต่อคนไข้มารับการรักษาได้ทันท่วงที
ของ Home Isolation นะคะ อาการเป็นยังไงบ้างคะ
Home Isolation เนี่ยก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งคือการให้คนไข้กักตัวอยู่ที่บ้าน แต่ทีเนี้ยคำว่ากักตัวอยู่ที่บ้านมันคงไม่ใช่กักเฉยๆ เราก็ต้องหาทางทำให้เขาสามารถกักตัวที่บ้านอย่างได้ผล เพราะงั้นเราก็ต้องให้สิ่งต่างๆ เพื่อเอื้อให้เขาอยู่ที่บ้านได้ เช่นจัดส่งอาหารไปให้ จัดยาที่จำเป็น จัดอุปกรณ์ที่ช่วยให้เขาติดตามดูอาการของตัวเองได้ เช่นวัดไข้ วัดออกซิเจน และที่สำคัญก็คือเราคงไม่ปล่อยให้เขาอยู่บ้านกันเฉยๆ เพราะการที่สามารถติดต่อสื่อสารกับบุคลากรทางการแพทย์ คุณหมอคุณพยาบาล
ท้องเสียอะไรไม่มีนะคะ
เพื่อเล่าอาการปรึกษาปัญหาต่างๆได้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญครับ
แต่หลังจากนี้นะคะ คุณณัฐศักดิ์จะต้องกักตัวต่ออีกสิบวันด้วยกันนะคะ
เพราะงั้นคำว่า Home Isolation มันก็เลยไม่ใช่พูดถึงการกักตัวที่บ้านเฉยๆ แต่เป็นระบบการดูแลที่มีสถานพยาบาลคอยให้การดูแลอยู่ โดยตัวคนไข้อยู่ที่บ้าน
ตอนนี้เราได้อาสาสมัครทำให้การดูแลคนไข้หรือว่าโอกาสในการช่วยเหลือคนไข้เนี่ยขยายเพิ่มมากขึ้น บางทีเป็นชุมชนแออัดไม่เกิดคลองเตยอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างอันตรายตรงนี้ค่ะเพื่อจะนำยาไปให้ไปวางไว้ในหน้าห้อง
คือถึงตัวงานเข้ามาเยอะ แต่เราก็มีอันหนึ่งคือเรายินดีทำอยู่แล้ว สองคือเรามีทีม มีคนที่พร้อมเพิ่มเรื่อยๆ พองานเยอะขึ้นก็มีคนพร้อมเข้ามาช่วย
เวลามันเกิดปัญหาหน้างานในแต่ละครั้งอะค่ะ เราคล้ายกับมดงาน เรามาลุมกันที่ปัญหา ตั้งแต่หน่วยปฏิบัติการเลย ไปยันผู้บริหารเลยค่ะ
เราคาดหวังว่าถ้าโรงพยาบาลเนี่ยสามารถมีเตียงรองรับได้มากขึ้นคนไข้เหล่านี้ควรจะเข้าไปสู่ในโรงพยาบาล แต่อย่างน้อยที่สุด Hospital ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนไข้จะฝากความหวังไว้ได้ ที่จะมาอยู่ที่นี่อย่างมีความสุข